รีวิวในส่วนของจอ สิบสาม นิ้วกับระบบ BSM นะนี่กล้องหน้าทางนี้ระบบ BSM นะครับ แล้วก็มีกล้องหลังนะครับ มีในส่วนของกล้องข้างให้นะครับ แบบนี้สำหรับรถ Vigo Champ นะฮะมาใส่จอขนาด สิบสาม นิ้วนะฮะแบบตรงรุ่นแบบนี้นะครับ เหมือนเทสลาเลยนะฮะขนาด แล้วก็สามารถมองแบบเป็นระบบกล้องรอบคันรุ่นล่าสุดได้นะ ความคมชัดสูงมากนะครับผม แบบนี้นะฮะสามารถเลือกมุมกล้องได้นะฮะ เป็นระบบ สาม ดี เลยนะครับผม เราก็สามารถตบไฟเลี้ยวก็สามารถตัดตามไฟรถได้แบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็เราสามารถตบกดในส่วนของไฟผ่าหมากนะฮะ ก็สามารถขึ้นแบบนี้ให้เราได้เลย อันนี้เป็นส่วนของระบบกล้อง สามหกศูนย์ นะฮะ ส่วนหน้าจอนะฮะ ตัวสเปคเป็นแรมแปด รอม สองห้าหก นะ สามารถเล่นระบบ ดี เอส พี ได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกลงแอปต่างๆได้มากมาย เช่น YouTube นะฮะ รวมติดตั้งตรงรุ่นแบบนี้เลยครับผม นี่เป็นส่วนของระบบ YouTube นะฮะ ลื่นไหลมากนะ ซี พี ยู แปด Core นะฮะ ตัวแรงนะครับนะติดตั้งได้ที่ ไลน์ แอดไซน์ carcamkorea ได้เลยครับผม อันนี้เป็นส่วนของการแยกสองหน้าจอนะฮะ เราสามารถเลือกอีกฝั่งเป็น Google Map อีกฝั่งหนึ่งเป็นในส่วนของ YouTube ได้เลยครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ